คุณเคยคิดไหมถ้าวันหนึ่งคนที่คุณรักตายไปแล้วกลับมาร้องเรียกชื่อคุณจากใต้ดิน ลูกชายคนนี้เขาไม่ยอมเชื่อว่าแม่ของเขาตายจริง เขายืนยันจะขุดโลงขึ้นมา แต่ทันทีที่เปิดฝาโลงทุกคนถึงกับผงะ เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ศพแม่ของเขาอีกต่อไป เสียงลมพัดหวิวผ่านต้นไม้ใหญ่ ใบไม้แห้งปลิวเกลื่อนหลุมฝังศพ กลิ่นดินชื้นโชยแรงในอากาศ ชายหนุ่มยืนมองหลุมที่ขุดไว้ครึ่งหนึ่ง เหงื่อไหลอาบหน้าทั้งที่แดดเพิ่งคล้อย มือเขากำจอบแน่นดวงตาสั่นระริก แม่ผมขอโทษนะ เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากลำคอ คนรอบข้างต่างมองด้วยสายตาสงสัย เขายืนยันจะขุดศพแม่ด้วยตัวเอง แม้ทุกคนจะห้าม แม้พระในวัดยังเตือนว่าอย่ารบกวนคนตาย แต่เขาไม่ฟัง เพราะสิ่งที่ได้ยินเมื่อคืน เสียงคล้ายแม่เรียกชื่อเขา เสียงนั้นดังมาจากในฝัน ลูกช่วยแม่ด้วย ตื่นมาพร้อมเหงื่อท่วมตัวและหัวใจเต้นแรง เช้าวันถัดมาเขาจึงมาที่สุสาน คนในหมู่บ้านทยอยมาดู บางคนพกธูปบางคนพกพระไว้แน่นมือ เสียงขุดดินดังสม่ำเสมอ กรอบแกรบกรอบแกรบ ทุกคนเงียบรอจังหวะที่ฝาโลงจะถูกเปิด มือชายหนุ่มสั่นตอนงัดตะปู กลิ่นอับและความเย็นพุ่งขึ้นมา นกกาต่างพากันบินหนี เมื่อฝาโลงเปิดออก เสียงอุทานดังพร้อมกัน หญิงชราข้างๆถึงกับทรุดลงกับพื้น ในโลงไม่มีศพแม่เขา มีเพียงชุดผ้าขาวที่พับอย่างเรียบร้อย และสิ่งบางอย่างวางอยู่ตรงกลางผ้า มันขยับได้เอง สายตาทุกคู่จับจ้อง เสียงหายใจของคนทั้งหมู่บ้านแทบหยุดนิ่ง ชายหนุ่มค่อยๆเอื้อมมือไป ปลายนิ้วสัมผัสของบางอย่างอุ่น เหมือนร่างคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากในโลง เสียงที่ทุกคนจำได้ดี ลูกทำไมถึงขุดแม่ขึ้นมา ชายหนุ่มชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้นในเสี้ยววินาที เสียงนั้นไม่ใช่แค่ในหัว มันดังชัดลอดออกมาจากในโลง ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยหลัง บางคนร้องไห้บางคนพนมมือ เสียงสวดมนต์ดังระงมปะปนกับเสียงลม มือของชายหนุ่มยังค้างอยู่เหนือโลง นิ้วสั่นระริก แม่แม่เหรอ เสียงเขาเบาแทบกลืนกับลมหายใจ สิ่งที่อยู่ในโลงค่อยๆขยับ ผ้าขาวที่พับไว้ค่อยๆคลี่ออก เผยให้เห็นร่างของหญิงชรา ใบหน้าซีดแต่ริมฝีปากยกยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนแม่ของเขาเลย มันเย็นชาเหมือนคนที่ไม่ได้ยิ้มมานาน ดวงตาที่ปิดอยู่ค่อยๆลืมขึ้นทีละนิด เสียงครางต่ำๆดังจากในลำคอ ทุกคนผงะถอย แม้แต่พระยังหลับตาสวดเสียงสั่น แม่แม่ยังไม่ตายเหรอ เขาถามทั้งน้ำตา แต่สิ่งที่ตอบกลับมา คือเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังขึ้นในอากาศ เสียงหัวเราะนั้นแผ่วแต่ยาวนาน มันสะท้อนก้องไปทั่วสุสาน ราวกับมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน ดวงตาของหญิงชราเบิกกว้าง แววตาขุ่นมัวเหมือนมีหมอก ริมฝีปากแห้งแตกขยับช้าๆแม่อยู่ตรงนี้มาตลอด ชายหนุ่มตัวสั่น ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ วันที่ฝังศพเขาจำได้ว่าแม่เขาไม่ได้เย็นสนิท เธอเพียงแค่หลับลึกนานผิดปกติ ไม่มันเป็นไปไม่ได้หมอบอกว่าแม่ เขาพูดไม่ทันจบ ร่างในโลงขยับตัวแรง มือที่ซีดเหมือนขี้ผีคว้าแขนเขาไว้แน่น ผิวสัมผัสนั้นเย็นจัด เย็นเหมือนน้ำแข็งที่แช่ในเลือด เขาพยายามดึงออกแต่ยิ่งดิ้นมือยิ่งรัดแน่น เสียงคนรอบข้างกรีดร้อง พระท่านตะโกนให้หยุดแต่ แต่ชายหนุ่มกลับพูดเพียงว่า ผมต้องรู้แม่ยังอยู่ใช่ไหม ร่างนั้นค่อยๆยันตัวขึ้นนั่ง กลิ่นเน่าลอยโชยแรงจนทุกคนต้องปิดจมูก เส้นผมยาวรุงรังปกหน้า มีหนอนขาวเล็กๆไต่ช้าๆตามผิว ชายหนุ่มกัดฟัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เขายังไม่หนี เขายื่นหน้าเข้าไปใกล้ แม่ผมอยากฟังจากปากแม่ เสียงตอบกลับดังแผ่ว ลูกทำไมไม่ฟังแม่วันนั้น ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ ไฟธูปดับหมด ร่างในโลงเริ่มแผ่วลง เหมือนจะทรุดกลับไปอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะล้มลง เธอยื่นของบางอย่างให้ลูกชาย เป็นสร้อยเส้นหนึ่ง มีจี้รูปดอกมะลิสีดำสนิท เก็บไว้อย่าให้ใครเห็น เสียงนั้นแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ก่อนที่ดวงตาจะปิดลงอีกครั้ง และความเงียบก็ปกคลุมทั้งสุสาน แต่ยังไม่ทันที่ใครจะขยับ เสียงหัวเราะเบาๆก็แว่วขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มาจากในโลง แต่มาจากใต้ดินใต้เท้าทุกคน ทุกคนหยุดนิ่งทันที เสียงหัวเราะนั้นเบาแต่ชัด ดังขึ้นจากใต้ดินเหมือนมาจากรอยแยกเล็กๆใต้พื้นหลุม ดินเริ่มสั่นน้อยๆคล้ายมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง ชายหนุ่มมองลงไป หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก แม่เขาเอ่ยเรียกอีกครั้ง แต่ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงขุดดินเบาๆดังกลับมาแทน พระที่ยืนใกล้สุดเริ่มสวดมนต์เสียงดังขึ้น ผู้คนถอยห่างทีละคน บางคนล้มลงเพราะขาอ่อน บางคนร้องไห้สะอื้นอย่างกลัวจนพูดไม่ออก จู่ๆดินตรงข้างโลงก็ยุบตัวลง เหมือนมีมือดึงจากด้านล่าง มีควันสีดำลอยออกมาช้าๆเย็นๆลอยขึ้นสูงแล้วแผ่กระจายทั่วอากาศ กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นศพ แต่เป็นกลิ่นที่เหมือนควันธูปไม่ผสมเลือดสด ทุกคนรีบเอามือปิดจมูก แต่ชายหนุ่มกลับสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เพราะในกลิ่นนั้นเขาได้กลิ่นบ้านเก่า กลิ่นของแม่ตอนต้มแกงให้กินตอนเด็กๆเขาทรุดตัวลงข้างโลง มือแตะสร้อยที่แม่ให้ไว้ จี้ดอกมะลิสีดำส่องแสงแผ่ว เหมือนมีไฟเล็กๆลุกอยู่ภายใน จังหวะนั้นเองเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงครวญ ลูกแม่หนาว แม่อยู่ใต้ล่างลึกกว่านี้ ชายหนุ่มสะดุ้ง ตะโกนบอกคนขุดให้เอาจอบมา เขาเริ่มขุดตรงที่ดินยุบตัว แม้พระและชาวบ้านจะห้ามก็ไม่ฟัง ดินกระเด็นกระจายเสียงเหล็กกระทบดินดังสลับกับเสียงหอบหายใจ ลึกลงไปเรื่อยๆจนเสียงของโลหะกระแทกกับบางอย่างแข็งๆเขาก้มดู มันเป็นฝาโลงอีกชั้น แต่ต่างจากโลงแรกมันเก่ากว่าสีดำสนิทมีอักขระจารึกไว้รอบขอบฝา พระท่านร้องออกมาด้วยเสียงสั่นอย่าเปิดมันไม่ใช่ของคน แต่ชายหนุ่มไม่ฟัง มือทั้งสองยกฝาโลงขึ้นอย่างแรง ภายในไม่มีร่าง แต่มีถุงผ้าเก่ามัดแน่นด้วยเชือกแดง ข้างในสั่นเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหว เขาหยิบขึ้นมา มือเย็นเฉียบทันทีที่สัมผัส จี้มะลิบนอกอกเริ่มเรืองแสงแรงขึ้น เหมือนตอบสนองต่อสิ่งในถุง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้รอบตัว ราวกับมาจากทุกหลุมศพในสุสาน คนที่ยืนดูบางคนเริ่มทรุด บางคนล้มลงไม่รู้สึกตัว ชายหนุ่มกัดฟันดึงเชือกแดงออก ทันทีที่เชือกหลุด แสงสีดำพุ่งออกมาจากถุง พุ่งเข้าหน้าเขาโดยตรง ร่างของเขากระเด็นล้ม มือยังจับสร้อยไว้แน่น ดวงตาเบิกโพลง เห็นภาพซ้อนซับซ้อนระหว่างแม่ในวัยสาว กับหญิงชราที่เพิ่งตาย ภาพนั้นพูดพร้อมกัน ลูกมันไม่ใช่แม่ เขากรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วสุสาน ลมแรงจัดจนต้นไม้เอน ไฟเทียนดับทุกดวง เมื่อทุกอย่างเงียบลง ชายหนุ่มค่อยๆลืมตา แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่รอบตัวแล้ว ทั้งพระทั้งชาวบ้าน แม้แต่โลงศพก็หายไปหมด เขายืนอยู่คนเดียว กลางสุสานเงียบวังเวง รอบตัวมีเพียงเสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นจากใต้เท้าของเขาเอง ชายหนุ่มนิ่งงัน คำถามนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกเข้าในใจ แม่หมายความว่ายังไง เสียงของเขาสั่นเงยหน้ามองร่างตรงหน้า เงานั้นไม่ขยับแต่แสงจันทร์ส่องให้เห็นชัด บนปลายมือของเธอมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ หญิงชราเงยหน้าช้าๆเส้นผมที่ปิดหน้าไหลลง เผยให้เห็นดวงตาแดงฉาน ที่สะท้อนภาพของลูกชายกลับมาอย่างเย็นชา คนที่ทำให้แม่ตายคือเจ้าเอง หัวใจของเขากระตุก ภาพความทรงจำวาบขึ้นมาในหัว วันนั้นวันที่ฝนตกหนัก วันที่แม่ร้องให้ขอให้เขาอยู่ต่อ แต่เขากลับตะโกนใส่แม่เสียงดัง กลับผลักเธอล้มลง และจากไปโดยไม่หันกลับมา ไม่ไม่จริงแม่ล้มเองผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงเขาแหบแห้งเหมือนลมหายใจจะขาด แต่ร่างตรงหน้าเพียงหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วแสบหูจนเลือดซึม แม่รู้ลูกไม่ได้ตั้งใจ แต่ลูกไม่กลับมาหาแม่จนแม่หมดลมหายใจอยู่ลำพัง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มชายหนุ่ม เขาทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นจับสร้อยแน่นจนเลือดซึมจากนิ้ว แม่ผมเสียใจผมอยากแก้ทุกอย่าง หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นดินกลิ่นเลือดและกลิ่นเน่าผสมกันจนขมคอ มือของเธอแตะศีรษะลูกชายเบาๆเสียงกระซิบชิดหู ถ้าอยากแก้ต้องอยู่กับแม่ ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าเริ่มแตก เสียงดินถล่มดังสนั่น แขนของบางสิ่งโผล่ขึ้นมาจากรอยแยก แขนซีดยาวผิดธรรมชาติ เล็บดำยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ มันคว้าขาของเขาไว้แน่น เขากรีดร้องสุดเสียง พยายามดึงตัวออกแต่ไม่ทัน มือของแม่ยื่นมาช่วยจับอีกข้างแต่แรงนั้นไม่ใช่ช่วย มันดึงเขาลงไปด้วย แม่อย่า เสียงเขาแตกพร่า แต่รอยยิ้มของหญิงชรากลับกว้างขึ้น ลูกไม่ต้องกลัวแม่รออยู่นานแล้ว ร่างเขาถูกดึงลงทีละนิด ดินถล่มปิดรอบตัว หูอื้อจากเสียงหัวใจตัวเอง แสงสุดท้ายที่เห็นคือหน้าของแม่ และแววตาที่ไม่มีชีวิตอยู่ในนั้นเลย ในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทั้งหมด สร้อยมะลิสีดำที่แม่ให้ ไม่ได้มีไว้ปกป้อง แต่มันคือพันธะ พันธะที่ผูกเขาไว้กับวิญญาณของแม่ ไม่ให้หนีไม่ให้ตายไม่ให้ลืม ดินเริ่มทับจนหายใจแทบไม่ได้ แสงมะลิบนอกอกยังคงส่องสว่างใต้ดิน แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเงียบลง เช้าวันรุ่งขึ้น พระและชาวบ้านกลับมาที่สุสาน พบเพียงหลุมศพที่ปิดเรียบร้อย แต่โลงหนึ่งหายไป บนพื้นมีเพียงสร้อยดอกมะลิสีดำวางอยู่ตรงกลาง และยังอุ่นเหมือนมีใครเพิ่งถือไว้เมื่อครู่ ลมพัดผ่านเบาๆ แผ่วเสียงกระซิบที่ฟังแทบไม่ออก ลูกอยู่กับแม่แล้วนะ แดดยามสายส่องลงมาที่สุสาน ทอแสงอ่อนผ่านต้นโพใหญ่ เงาของใบไม้โยกไหวเหมือนมือที่กำลังลูบปลอบใครบางคน พระเดินมาหยุดตรงหลุมศพ เงยหน้ามองฟ้าแล้วถอนหายใจยาว บางคนไม่เคยจากกันแม้ตายไปแล้ว ชาวบ้านพากันมากราบหลุมที่ปิดสนิท ไม่มีใครกล้าเปิดอีก แต่ทุกครั้งที่มีลมพัดผ่าน จะได้ยินเสียงเบาๆเหมือนคนพูดคุยกันในดิน หญิงแก่คนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของแม่ วางพวงมาลัยมะลิสีขาวไว้บนหลุม พอแตะลงเท่านั้น ดอกมะลิขาวก็เปลี่ยนเป็นสีดำทันที ทุกคนมองหน้ากันนิ่ง ไม่มีใครพูด มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถาม ก่อนจากพระท่านก้มลงสวดให้สั้นๆ แล้วพูดกับชาวบ้านว่า อย่าขุดอีกให้เขาอยู่ด้วยกันเถิด เพราะความรักของแม่บางครั้งแรงกว่าความตาย แสงแดดค่อยๆลับหลังเมฆ ลมพัดหวิวอีกครั้ง กลิ่นมะลิหอมอ่อนลอยมาตามลม อบอวลอยู่รอบหลุมศพ บางคนบอกว่าเห็นเงาผู้หญิงนั่งลูบหัวชายหนุ่มอยู่ตรงนั้น เงาเลือนๆภายใต้ต้นโพ แล้วจางหายไปพร้อมเสียงกระซิบอ่อนโยนว่า ลูกหลับให้สบายเถิดแม่อยู่ตรงนี้เสมอ เสียงลมสงบลง สุสานกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง มีเพียงพวงมะลิสีดำที่วางนิ่งอยู่กลางแสงจันทร์ที่ค่อยๆทอมาแทนที่ความมืด จบลงด้วยความเย็นเยียบ และความรักที่ไม่มีวันตาย